นะกับคุณรุ่งทิพย์ได้วางไว้เนี่ยก็คือเรื่องนี้ มีความประสงค์อยากเป็นผู้นำในธุรกิจนะต้องการนำเข้าสินค้าอุปกรณ์ห้องน้ำที่มีคุณภาพ เสนอความต้องการลูกค้าทุกระดับ นะครับเห็นไหมครับวิสัยทัศน์มันเป็นตัวบ่งชี้แนวคิดของผู้บริหารแหละนะครับ น้องๆคนใหม่ๆก็เช่นกันฮะต้องรู้ในสิ่งเหล่านี้ด้วยว่าตอนนี้เองนะนโยบายบริษัทประสงค์อะไร ที่เมื่อกี้อาจารย์ถามว่ารู้ไหมว่าฝ่ายบุคคลต้องการอะไรหรือนายจ้างต้องการอะไรตัวนี้แหละครับส่วนหนึ่งส่วนที่สองที่มากไปกว่านั้นเห็นไหมครับ เป้าหมายธุรกิจที่ทางกลุ่มเราวางไว้เนี่ยคือมุ่งเน้นการพัฒนาและดูแลทรัพยากรบุคลากรตรงนี้ครับ ตอนนี้นะฮะคือทางคุณรุ่งทิพย์ผู้บริหารทั้งหมดในองค์กรมองเห็นเรื่องนี้ นะฮะผู้จัดการฝ่ายการตลาดก็มองเห็นเรื่องนี้คุณแหม่มก็มองเห็นเรื่องนี้ทุกท่านเลย นะฮะให้มีความรู้ความสามารถ ที่จะคัดแต่เราจะเป็นการเล่าสู่กันฟังและแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนวันหนึ่งเนี่ย คุณแหม่มน่าจะตอบได้40ตรงนี้40ท่าน จะมียอดผู้ประกอบการเข้ามาประมาณเท่าไหร่ต่อวัน เอาเล่นๆนะ น่าจะเกินอาจารย์น่าจะคิดตัวเลขน่าจะเกินจาก 500,000 คิดนะครับเขาบอกทุกอย่างเกิดจากคนหมดเลย แสดงว่าตอนนี้เองทางผู้บริหารคุณรุ่งทิพย์คุณแหม่มหรือทางทีมงานทางฝ่ายการตลาดฝ่ายขาย คิดไว้แล้วว่าการที่เราจะมารวมกลุ่มกันขนาดนี้ นะครับ 30-40 ชีวิตเนี่ย ใช้เวลาประมาณหลายชั่วโมงเนี่ยสิ่งที่ต้องเอาออกไปก็คืออย่างน้อยคือ พฤติกรรมการบริการต้องดี ยอดการขายต้องกระเตื้อง นะครับศิลปะเทคนิคต่างๆที่สามารถจูงใจโน้มน้าวลูกค้าได้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุด และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันก็สามารถเสริมสร้างรายได้ให้กับพวกเราด้วย นะครับระดับบนที่เป็นเรื่องการวางแผนยุทธศาสตร์เรื่องของการหาคู่ค้าใหม่ๆหรือการหาฐานตลาดใหม่ๆมารายการผมช่วยได้ยินดี ในกลุ่มของสถาบันทุนมนุษย์เนี่ยมีตั้ง 7,000 บริษัท แล้วผม list รายการแล้วเนี่ยแต่ละบริษัทอสังหาเนี่ยมีไม่น่าจะต่ำกว่า60บริษัท หาเซียนเลย คุยกับฝ่ายโครงการเลยให้ไปหาผมเลยผมยินดีเลย ผมมีการประชุมตลอด แล้วมีรายได้แล้วเราแบ่งปันกัน เห็นไหมครับว่านี่มันหนีไม่พ้นเรื่องคนนะครับเอาละครับเมื่อคนนี้ความจริงการยอมรับเนี่ยเห็นไหมฮะ ทุกคนเนี่ยเมื่อกี้มีอยู่หลายท่านมาจากภาคอีสานมาจากภาคเหนือนี่มาจากเชียงใหม่ด้วย นะครับภาคกลางก็มี บุคคลกับองค์กรเนี่ยเขาคู่กันไหมฮะ ต้องคู่กันไป เพราะว่าสิ่งนี้มีปัญหามากเลยนะฮะก็คือเป็นเรื่องเดียวกันการพัฒนาคนกับองค์การต้องไปพร้อมๆกัน100 คนสร้าง1คนทำลายเคยเจอคำพูดนี้ไหม นะครับเขาเรียกว่าปลาเน่าทั้งตัวเดียวเองอะ หมดเลย มันมีอยู่บริษัทหนึ่งคนสร้าง1คนทำลายนี่ของจริง แล้วอย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เหมือนกันครับการที่เราจะมีลูกค้านะฮะมีฐานลูกค้ามีสินค้ามีผู้บริหารมีทีมงาน นะครับเราต้องอยู่กันแบบครอบครัวประเภทติดติงซึ่งกันและกันได้ นะครับต้องมีส่วนร่วมตอนนี้เรากำลังมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันหมดนะครับ ถ้าหากทำให้ดีกว่า แค่ดีก็ยังไม่พอนะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าปีนี้จะทำกี่ร้อยล้าน
100 ล้าน
100 ล้าน มันดีไม่พอ เป้าหมายผมปีนี้ผมว่าจะเอาสัก400อย่างนี้เป็นต้น นะครับถามว่าทำยังไงเกินความเป็นจริงไหมถ้าเกิดคิดไม่น่าจะเกิน แต่สำคัญการวางรากฐานเนี่ยนะฮะต้องพัฒนาคนกับองค์กรพร้อมๆกันหนึ่งทีมงานการขายซึ่งถือเป็นเซียนชั้นหนึ่งขององค์กรแล้ว ขาดเธอมันฉันขาดใจอ่ะ ทำนองนี้เลย แต่เราต้องสร้างคุณภาพของเราให้ได้จริงๆ นะครับสิ่งที่สำคัญมากนะครับเห็นไหมครับว่าอาจารย์พยายาม ทำให้เห็นประมาณ 4-5 เรื่องเนี่ยก็คือต้องยอมรับกันจริงๆนะครับและเรื่องนี้เนี่ยขอโทษนะผมก็ไปบรรยายเจ้าของเขาฟังมาหมดแล้วว่าจริงไหมสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถามว่าไม่มีการขายไม่มีธุรกิจหรือเปล่า จริงสิ ไม่มีการขายแล้วจะเอากำไรที่ไหนมาจ่ายเงินเดือนให้กับพวกเรา ขอโทษนะฮะ40 ชีวิตตรงนี้เนี่ยคุณสองล่าประมาณเท่าไหร่ ผม กลายว่าไปต่อโค้ด ไม่ได้สอบโค้ดก็เอาค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดให้กับหัวหน้าหัวหน้าก็ดำเนินการเอง สุดท้ายมาไม่ส่งค่าเบี้ยเกิดอุบัติเหตุกรณีการตายเกิดขึ้นเลิกเลย แต่การเลิกตรงนั้นคือเลิก